ไม่ยอมเชื่อ ว่าสายตา จะได้พอ คนที่กำลังตามหา อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
จะอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี ผมบอกกับคุณเลยนะอย่างคุณน่ะเต็มสิบเพราะแค่คุณนั้นเดินเข้ามานะทำทุกคนนั้นเงียบกริบอยากให้คุณเชื่อเลยฮะรู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหวให้อย่าเพิ่งเดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกถ้าผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันทีและสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวที่ยอมหมดตัวเป็นคนดี
เห็นผมเงียบๆแบบเนี้ยแต่อมก็รับเป็นจะไม่รักไม่สนจะไม่เห็นจะไม่เหมือนผมไม่ได้รอเล่นให้อยากโทรหาทุกเวลาให้คุยกับเธอเหมือนมีค่าให้ใจเธอทั้งไงเนี่ยอยากคู่กับเธอเหมือน OhmFluke อะ
คุณอาจจะเจอคนไม่ดีคนที่เจ้าชู้แค่อยากให้รู้ว่าอย่าเอาคนคนเดียวมาตัดสินแค่อยากให้คุณเปิดหัวใจรักรักกันไปดูมันก็ชิน
จริงปะจ๊ะ อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
คนนี้เป็นแฟนและฉันจะอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี
ได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันก็อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
ได้คนนี้เป็นแฟนและฉันจะอยาก ได้คนนี้เป็นแฟน
ถ้าหากได้คน
หากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันก็อยากจะได้คนโน้นเป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันก็อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
ได้คนนี้เป็นแฟน
ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี
ค่อยๆสนิทกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องแบบเวิร์กช็อปด้วยกันหลายเดือนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องถ่ายด้วยกันก็ตั้งแต่นั้นมาก็แบบเห็นหน้าเขาเกือบ
ค่ะ
ทุกวันเลยแบบทำงานด้วยกันตลอดเลยอะไรเงี้ยเกือบจะทุกวันอะไรเงี้ยครับ
และช่วงนั้นต้องเวิร์กช็อปคือต้องมีการแบบว่าสวมบทบาทเราต้องเข้าถึงอารมณ์ของนักแสดง
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าก็ไม่เห็นจำเป็นฉันน่ะได้ยินแบบเคยได้ยินพี่เจมส์หนังหน้าโรงเคยเมามา
อ่า
อะไรคือการที่เธอสองคนคือแบบลงมาจากรถเดียวกัน
เอาเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รถตู้มันกว้างครับรถตู้ผมว่า
อ๋อ เข้าใจ
อยู่กันเยอะๆอบอุ่นดีครับผม
พี่โอมเขาใจดีไงเขาแบบว่าให้น้องแบบเดินทางไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ
จุดหมายปลายทางเดียวกันครับผม
ครับ
อืม ดี เอ็น นะคะขอบคุณแหล่งข่าวขอบคุณแหล่งข่าวจากพี่เจมส์ด้วยนะคะเดี๋ยวส่งข่าวมาใหม่ได้นะคะอ่ะคุณของฝั่งคุณคุณโอม
ครับก็ก็รู้สึกเอาตรงๆก็รู้สึกถูกชะตาเขาที่แบบเขา
เดสตินี
คือ คือคืออย่างที่เจอเราจะเจอคนแบบแล้วพอเราเจอคนแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมคนคนนี้เขารู้ดู nice อย่างที่ผมเคยพูดตลอดว่าแบบเขาดูแบบดูเป็นเป็นมิตรกับทุกๆคนดีเขาดูดูเชื่องดูแบบมิตร <laughs> มิจฉาชีพอะฮะ
เออเออ
<laughs> ดูเป็นมิตรกับทุกคนดูแบบยิ้มง่ายดูแบบเอ้ยแล้วพอเราคุยเราเป็นคนคุยน้อยเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วพอเราเจอเขาแบบเราก็แบบได้เข้าคู่ได้เข้าอะไรมันก็เพลินดีครับเพลินดี
เออ
ไม่เพลินดีใช้อะไรของผมครับถ้าทางจะนอนน้อยโทษครับโทษ
<laughs> ก็มีคนมาลายเออละลายกำแพงน้ำแข็งคุณได้ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
เออ เอาล่ะเอาล่ะงานให้